สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้
ไอ้ป่ะ เนี่ยไม่ได้เป็นกู
จะมาแกะกล่อง นี่นะกล่องพิมรี่พายอ่ะ
บ๊ายบาย
หน้าหลังเหมือนกันอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะแกะ บอกว่าเขาส่งข้อความมาบอกว่าให้แกะ แล้วถ่ายวิดีโอไว้ เป็นหลักฐานเผื่อมีอะไรเกิดขึ้นของไม่ครบอะไรเขาก็จะได้ มีหลักฐาน
อาเมียว
ไว้
อาเมียว อันไหน
ดูซิเราสั่ง LK 4 นะคะ LK 4 ก็จะมีพริกทอด
เหมือนเดิมเหรอ
ผักกรอบ ผักอบกรอบ
ไอ้มา
จะคล้ายๆของป้าเอ๋ น้องสาวนะป้าเอ๋ของเด็กๆก็คือเขาสั่ง2 LK 2อันนี้ LK 4จะคล้ายๆกัน ก๋วยชับ2หรือ4เนี่ย
4 หรือ 5กันแนว
เออทำไมเหมือนกันเลยล่ะ เหมือนกันเดะเลย โอเค
อาเบล
หมดแล้วนะ
อาเบล อาเบล
หมดแล้วคือได้เท่านี้
มันไม่ต้องอยู่บ้าน
อันนี้ซอสพริกเหรอ
ว่าเอ๋
ประมาณนี้
อาเบลอันนี้ไปโรงเรียนเนาะนี่ก็เหมือนกัน
นะคะนี่ได้1 2 3 4 5 6ได้7 ชิ้นนะคะ
ไม่ มาโรงเรียนคุณครู
โอเค
นั่งตรงนี้ ตรงนี้
วิตามินซีบอกเลยว่าอร่อยเพราะว่ากินของน้องไปแล้ว เด็กๆชอบ โอเคไปก่อนนะคะวันนี
อาเบ้ล